สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยป หนึ่ง โดยครูจ๋า พบกันวันนี้เรายังอยู่ในบทที่สี่ เรื่องตามหา คุณครูจะพาอ่านบทอ่านในบทที่สี่นะคะ วันนี้เด็กๆจะต้องชี้ตามด้วยนะคะ เราไปอ่านกันเลยค่ะ ตามหา ภูผาหาอ้อย ไปให้ใบโบกใบบัว แต่ลูกช้าง ไม่อยู่ที่ลาน ภูผาเดินหาลูกช้าง ภูผาไปที่ลำธาร ใบโบกใบบัว เล่นน้ำอยู่ เปิดไปหน้าต่อไปนะคะ ภูผาผูกกระดึง ที่คอใบโบก ภูผาผูกกระพรวน ที่คอใบบัว กระดึงดังโป๊กเป๊ก กระพรวนดังกรุงกริ๋ง เวลาใบโบก และใบบัวหายไป ภูผาจะได้ ตามหาใบโบก และใบบัว ได้ทันที วันนี้เด็กๆทำได้เยี่ยมเลยค่ะ ต่อไปนี้คุณครูมีคำถามท้ายเรื่อง เด็กๆฟังคำถามแล้ว ลองหาคำตอบนะคะ ใครตามหาใบโบกใบบัว เฉลย ภูผา ทำไมภูผาจึงตามหาลูกช้าง เพื่อเอาอ้อยไปให้ลูกช้าง ลูกช้างทั้งสองอยู่ที่ใด อยู่ที่ลำธาร ภูผาผูกอะไรที่คอใบโบก กระดึง ข้อสุดท้ายนะคะ ภูผาผูกอะไรที่คอใบบัว ตอบว่า กระพรวน เก่งมากค่ะเด็กๆ ตอบกันได้ทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เพราะเด็กๆตั้งใจ ถ้าเด็กๆยังอ่านไม่คล่อง ให้กลับไปอ่านทบทวนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณครูค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ